กราบสวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะผมไม่ได้มาเล่าเรื่องราวหรือว่าข่าวคราวแต่ประการใด แต่คลิปนี้ผมจะมาสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆครับจะมาอวยพรให้เพื่อนๆขอบคุณจากใจจริงครับเพื่อนๆนี่คือคำกล่าวอันดับแรกที่ผมอยากจะกล่าวกับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาพูดคุยทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของกระผมครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่เข้ามานะครับรับชมรับฟังเข้ามาพูดคุยนะครับผมถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมีแต่ความปรารถนาดีให้กันและกันดังนั้นนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีพ.ศ. 2566 นี้ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับเพื่อนๆตรงนี้ยังพร้อมต้อนรับเพื่อนๆเสมอเพื่อนๆจะเข้ามาพูดคุยจะเข้ามาระบายหรือจะเข้ามาด่ามาถุยถมผมพร้อมยินดีรับฟังครับเพื่อนๆตรงไหนผิดตรงไหนพลาดเพื่อนๆสามารถแนะนำเข้ามาได้ผมยินดีนำไปแก้ไขปรับปรุงตรงไหนเพื่อนๆเศร้าตรงไหนเพื่อนๆเหงาเพื่อนๆบอกผมครับผมพร้อมที่จะให้กำลังใจพร้อมที่จะปลอบใจเพื่อนๆเสมอตรงนี้ถือว่าเป็นที่พักใจเป็นที่คลายเหงาให้กับเพื่อนๆอีกที่หนึ่งแล้วกันครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆรู้สึกเหงารู้สึกเศร้าเพื่อนๆแวะเข้ามาหาผมมาพูดมาคุยมาระบายออกในสิ่งที่ตัวเองพบเจออยู่ผมเชื่อเสมอนะครับว่าความปรารถนาดีความห่วงใยมันสามารถนำพาชีวิตคนคนหนึ่งไปในทางที่ดีได้ดังนั้นที่ตรงนี้พร้อมที่จะเป็นกำลังใจพร้อมที่จะปลอบใจเพื่อนๆเสมอในวันที่เพื่อนๆทุกข์ในวันที่เพื่อนๆเศร้าให้นึกถึงช่องของกระผมนี่คือความปรารถนาดีนี่คือความห่วงใยที่ช่องกระผมมีให้กับเพื่อนๆสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆนะครับจงประสบพบเจอแต่เรื่องราวดีๆปีนี้ขอให้เป็นปีที่มีแต่ความสุขเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆไม่มีความทุกข์ไม่มีความเศร้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่แห่งหนตำบลใดขอให้คำอวยพรนี้จงบังเกิดกับเพื่อนๆด้วยเถิดขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขสวัสดีตลอดปีและตลอดไปขอบคุณจากใจจริงขอบคุณครับผม